ทนายอั๋นบุรีรัมย์นำพยานคดีฮั้วเลือกสวกลับใจปูดเส้นทางเงินสองหมื่นออนกาโพยสวสีน้ำเงินพบพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ และกกตที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะทนายอั๋นบุรีรัมย์พร้อมพยานในคดีฮั้วเลือกสวได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่า
มีพยาน ที่อยู่ในกระบวนการฮั้วกับเขาโดยที่ไม่ทราบว่าเขาทำการอะไรอยู่ แกเข้ารอบประเทศไปกลุ่มสวสีน้ำเงินเข้ามาจีบให้ผลประโยชน์เอาเข้าไปเก็บไว้ในสถานที่ที่เรียกว่าเป็นการเข้าค่าย แจกเงินลักษณะแบบนี้นะครับในวันเข้าค่ายโรงแรมแห่งหนึ่งที่กรุงเทพมหานคร จำนวนเท่าไหร่รายละเอียดเป็นอย่างไร มายืนยันบอกนี่คือตัวตนกระบวนการในการฮั้วที่คุณแสวงพยายามจะบอกไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายนี่คือเรื่องเงินนี่คือกระบวนการทำไมเขาถึงแจ้งข้อหาฟอกเงินอังยี่ซ่องโจรเพราะมันมีเงินนี่คือเงินสดก่อนหน้านี้มีการนำเสนอไปว่ามีเส้นเงินเยอะแยะมากมาย
ครับโดดมาเลยครับคะแนนได้อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งกันกันทั้งสามท่านนะครับได้ค่าเดินทางคนละสองหมื่นบาททุกคนครับแล้วเลือกตั้งเสร็จไปรับอีกแปดหมื่น บางกระแสบอกว่า ให้ ไปหัวละสองแสนแต่ละจังหวัด แสดงว่า คนจัดการเนี่ยก็อาจจะไปเก็บไว้ส่วนหนึ่งโดยที่เขามีเครือข่ายอยู่แล้ว ก็จัดการให้พวกเรา